วันนี้เราจะมามาร์กหน้ากันอีกแล้วนะคะ เป็นมาร์กชาเขียวของไมกูนตัวนี้นะคะ กระปุกสีเขียวตัวนี้หนึ่งร้อยกรัม ตัวนี้ก็จะมีพอเปิดออกมานะคะ มันก็จะมีฝาดึงให้ใช่ไหม แล้วก็จะมีช้อน อุ้ย หล่น ช้อนตัวนี้ไว้สำหรับเกลี่ยนะคะ แต่โคนมันก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อโคนของชาเขียวตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ปาดไปแบบนี้เลย ที่หน้าของเรานะคะ จริงๆแล้วมาร์กตัวนี้ก็ใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เราจะรอให้ตัวมาร์กเนี่ยมันแห้งเราก็ไปล้างออก ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องสิว ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ จริงๆใช้ไปเนี่ย ใช้เกือบจะหมดกระปุกแล้วเราแนะนำให้มาร์กหน้าอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะคะ เราก็ทำความสะอาดหน้าให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็มาใช้มาร์กตัวนี้นะ แล้วก็หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วก็บำรุงครีมปกติเลย ใช้ครีมได้เหมือนเดิม เราก็จะรอให้มันแห้ง มันจะรู้สึกตึงๆ แล้วก็มันก็จะรู้สึกเย็นๆด้วยอ่ะ มันมันเนี่ย คนที่มีสิวก็สามารถที่จะมาร์กไปได้นะคะ เราใช้แล้วไม่แพ้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทดสอบแพ้ก็ลองทาทิ้งไว้ที่ท้องแขนก่อน ลองดูว่ามันขึ้นผื่นอะไรหรือเปล่า แต่สำหรับกิ๊บไม่ไม่แพ้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูใกล้ๆกัน ว่าหน้าเนี่ยมันแห้ง เนี่ยกด นี่ใช้แรงกดนะ ใช้แรงกด คือมันแห้งแล้วล่ะ จะไปล้างออกแล้ว ไม่ติดมือค่ะ แล้วเราไปล้างออกกันดีกว่านะคะ
จับมันได้ไหม
ไม่ติดมือจ้า มันแห้ง พูดมากไม่ได้ มันตึง เดี๋ยวไปล้างออก ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตึงมากๆเลย ครบ สิบห้า นาทีแล้ว เรามาล้างออกกันน้ำเปล่าล้างปกติเลยนะคะ
ก็มืดแล้วหมาม่าก็ไม่ให้ดูหนังเรื่องมอนโตจงด้วย
นี่เราก็ล้างออกเรียบร้อยแล้ว
ไม่ให้ดูหนังเรื่องมอนโตจงด้วย
เราก็จะไปบำรุงครีมปกติเลยนะคะ คุ้มมากในราคาหลักสิบ นี่ อืม